สวัสดีค่ะพบกับนักข่าวพลเมือง C-REPORTER พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ตัวคุณมาได้ที่นี่ค่ะ ทุกวันนี้บาตรพระที่กลมมนสวยงามวางขายทั่วไปตามท้องตลาดมักจะเป็นบาตรปั๊มบาตรโหลที่ผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะนี่จึงเป็นเหตุผลให้อาชีพช่างทำบาตรด้วยมืออาชีพเก่าแก่กว่า 200 ปีต้องปรับตัวเพื่อการอยู่รอดค่ะ วันนี้ชีวิตของช่างทำบาตรที่เหลือเพียงไม่กี่คนจะเป็นอย่างไรดิฉันแบ็คแพ็คลงพื้นที่เก็บเรื่องราวมาบอกเล่าให้คุณผู้ชมค่ะ
จุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งนี้มาจากเจ้าของร้านเครื่องสังฆภัณฑ์เก่าแก่ย่านเสาชิงช้าค่ะ ที่เล่าเรื่องราวของบาทให้เราฟัง
บาตรต่อกับมือจะแบบว่ามันจะไม่กลม รูปร่างมันจะไม่กลมทีเดียวแล้วมันจะแบบว่าถึงพูดถึงความสวยงามนะบาตรปั๊มจะสวยกว่าแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมตอกนะเพราะว่าตอกใบหนึ่งราคาสูงมาก
เพื่อพิสูจน์เรื่องนี้เราเดินต่อไปอีกราวๆ2ไฟแดง ก่อนที่จะได้ยินเสียงเคาะเหล็กดังกังวาน เป็นสัญญาณบอกว่าเราใกล้เข้าสู่ดินแดนของช่างทำบาตรอายุกว่า 140 ปีแล้วค่ะ บาตรทำมือแต่ละใบต้องผ่านขั้นตอนการผลิตถึง 8 ขั้นตอน ผ่านการประกอบด้วยเหล็กถึง 8 ชิ้น ในรูปแบบที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัย
ก่อนหน้านี้การทำบาตรคืออาชีพและลมหายใจของคนในชุมชนบ้านบาตรนะคะ แต่คนเก่าแก่ที่อาศัยที่นี่มากว่า 40 ปีเล่าให้เราฟังค่ะว่าการที่มีวิกฤตบาตรปั๊มเข้ามาทำให้ภาพจำเดิมๆที่เคยตื่นเช้ามามีคนบ้านใกล้เรือนเคียงตื่นขึ้นมาตีบาตรเสียงดังทำอาชีพที่เขารักภาพเหล่านี้กลายเป็นความทรงจำไปแล้วนะคะ
การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการสืบทอดอาชีพคนทำบาตรนะคะ แต่สิ่งที่เราสะดุดตาคงเป็นการสร้างรายได้เสริมของคนทำบาตรด้วยมือจากการรับบาตรโหลๆจากโรงงานที่มีตำหนิมารังสรรค์ผลงานใหม่ผ่านฝีมืองานช่างค่ะ
ก็เปลี่ยนไปเยอะนะ สมัยก่อนเนี่ยเขาก็ทำบาตรกันทั้งหมู่บ้านเลย
ค่ะ
ในอดีตนะครับ ปัจจุบันก็ยัง มีทำปะปลายบ้างครับ บางท่านอาจจะไม่รู้ นะครับเห็นว่าบาตรที่ตั้งตามร้านสังฆภัณฑ์บาตรก็คือบาตร นึกออกไหม ก็คือบาตรซื้อโดยไม่รู้ซื้อโดยไม่ได้ศึกษา สายปฏิบัติหรือสายธรรมยุทธ์นี่ท่านเคร่งนะครับถ้าไม่ได้บาตรจากชุมชนบ้านบาตรท่านเจ้าอาวาสจะไม่ให้บวช
บาตรปั๊มอาจทำให้ที่นี่เงียบสงบมากขึ้น แต่ถ้าวันไหนเสียงดังกังวานเหล่านี้ค่อยๆหายไป นี่อาจเป็นสิ่งยืนยันถึงชีวิตของคนทำบาตรได้ดีที่สุดนะคะ และถ้าวันนั้นมาถึง ศิลปะการทำบาตรด้วยมืออาจถูกปล่อยให้เป็นภูมิปัญญาที่เราจะได้เห็นเพียงแต่ในพิพิธภัณฑ์ค่ะ
นอกจากการรับบาตรปั๊มที่ชำรุดมาทำใหม่ ทุกวันนี้ช่างทำบาตรด้วยมือยังต้องปรับตัวหันไปทำบาตรจำหน่ายเป็นของที่ระลึก รวมถึงของตกแต่งบ้านเรือนนะคะ เพื่อที่จะคงความประณีตและเพิ่มมูลค่าของฝีมือช่างทำบาตรที่วันนี้เหลือคนสืบทอดไม่มากนักค่ะ และเสาร์อาทิตย์หน้าคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามผลงานในรูปแบบของ Backpack Journalist ได้ใหม่ ผ่านการลงพื้นที่พูดคุยกับประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับพลเมืองนะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่ต้องการร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง สามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวคุณผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ 094-976-1285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ C-REPORTER ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ